วันนี้นะคะเราจะพาไปให้อาหารปลาฉลามกัน
วันนี้ตัวตื่นแล้ว
นี่เจ้านายตื่นแล้วเจ้านายนอนหลับมาใช่ไหมลูก
พยายามถือ
ใช่
ข้างในมีห้องน้ำมีที่ล้างมือค่ะ ไม่ล้างมาล้างในห้องนี้ได้
เจ้านายชวนเพื่อนๆไปดูปลาฉลามกันต่อ
ไปดูฉลามกันครับ
ไปดูเต่าลูกเต่าตัวใหญ่
มีเต่าด้วยมีปลาเต็ม
ป
นู่นไง
เลย
ลาเยอะเลย
บ้านละพวง
ปลากระพง
<coughs>
ปลากระพงหน้าตาเป็นแบบไหน
ตาโต
ตาโต
ปลาโต
อุ้ยตอนนี้
มีเต่าไหม
มี
ที่อ่าวคุ้งกระเบนนะคะ
มีขึ้นโหลดเลย
แหลมเสด็จ
แหลมเสด็จจันทบุรี
นี่ยังมีปลาพ่นเสือพ่นน้ำด้วย
สรุปปลาพ่นใส่พ่นน้ำครับ
นี่ไงตรงตอไม้
<laughs>
พ่นน้ำ
เสือพ่นน้ำ
ไปลูกปลาไปดูปลาข้างในก่อนครับ
เอ๊ะเขาทำทุ่นไว้ทำไมอะป๊า นี่เรามาตอนประมาณนั้นตอนนี้ประมาณ 4:30 นะคะ
4:30
แดดร้อนมาก แดดร้อน
อีกพักนึงก็ล่มแล้ว
ใช่ เจ้านายสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้านายจะพาเพื่อนๆไปไหนครับ
เราพาไปเชื่อ
ไปไหนนะ
ไป
โอ้
ให้หันตา
อาหารปลา
ตัวตกน้ำ
ถึงแล้ว
เห็นกระชังปลาแล้วก็จะมีหอยเชลล์เฮ้ยไม่ใช่หอยนางรม
<laughs> หอยเชลล์
หอยนางรมสิ
อย่าเชื่อนะคะอันนี้ไม่ใช่หอยเชลล์นะคะ
เดี๋ยวต่อไปมีหอยเชลล์ก็มีหอยเอสโซหอย
ได้
อุ้ย
ปตทก็มี
ตา
หอยอเมซอนอะไรเงี้ยเนาะ
หอยอเมซอน
แต่นี้ด้วยเห็นป่ลา
นี กระพงขาว นี่กระพงขาวบาดเจ็บ
ไหนอ่ะ
กระพงขาวบาดเจ็บเดี๋ยวลองดูกินไหม
กระพงขาวไม่เห็น โอ้โห
โอ้ไม่เหลือสิ นายมาครับมา โอ้ยกระพงขาวไม่เหลือเลย
โอ้ยมันหิวมันหิว
ปุ๊บเลยนายเดี๋ยวมานายมาให้ช่องนี้นี่
อ๋อมีช่องสำหรับให้
นี่นั่งอ่ะหนีบเอาอย่าเอาที่หนีบโยนไปนะลูก หนีบไว้แล้วก็หนีบปลาอย่างเดียวนะหนีบปลาโยนไป หนีบหัวปลาแล้วก็โยนไป นั่นแหละ โยนไป โอ้ย
ไม่ให้หนึ่งมัน
อันนี้กระพงขาวนะครับกินปลาลังปลา ข้างเหลืองปลาหางกิ่วอะไรเงี้ย
อันนี้เราซื้อทิ้งเป็นลังเลยเหรอปลาเนี่ย ซื้อเป็นถังเป็นลังเลยใช่ไหม
ใช่ เขาซื้อมาเป็นลังแล้วแบ่งกันใส่กระป๋องให้เราไง
อ๋ออันนี้เป็นปลากระป๋องอะสิ
นี่ก็เป็นปลากระป๋องเลย
อุ้ยย้อนทำไมเป็นนี้
นั่นไง
ย้อนทำไมเป็นรูรูอ่ะ
อันนี้ปลากระลัง
ทางเป็นรูๆ
มันเป็นรูรูไม่รู้ว่า
อันนี้เรา
ทำไมไม่รู้ว่า
ไปดูโทโทนะครับ ไหนโทโทอยู่ไหนนะ
ปลากระพงแดงมีเต่ากา
นี่ อันนี้คือเต่าตะหนุ
เต่าตะนุนี่ไงมาแล้ว
เต่าตะหนุ ทีนี้ไม่มี
โอ้ เยอะมากเลยอ่ะ
มันกั้นรั้วอยู่ใช่ไหมไม่เป็นไรปลาอุ้ม
ตัวใหญ่ด้วย
มันดิ้นปลาว่ะ
ไม่ดิ้นไม่ดิ้นปลาตายแล้วลูกหนีเลย
น้องนายให้อาหารเต่าสิลูก
โยนให้เต่าเอาหนีบ
เร็ว
ได้หนีบได้นั่นแหละหนีบเลย
เต่ารอแล้วลูกเร็ว
หนีเลยลูก
โอ้มันแย่งกันกินใหญ่เลยอ่ะ
มันหิวไง
โอ้หลายตัวมากเลย
โยนไปเลยลูกโยนไปเลยเออโยนไปงั้นแหละ
พี่ออมให้สิครับลูก
แค่หนูมัน
อ้าวตัวใหญ่ยังไม่ได้กินเลย
ไหว
ปลาให้ตรงคอเออให้ลงคอมันไม่เห็นไง
คนช่วยมันดีได้อ่ะขอช่วยมันดี ขอช่วยมันดีได้
กินไหมมันกิน อ๋อมันกินของเจ้านายใช่ไหม
ใช่ แม่หนึ่ง
อ้าวอันนี้ปลานักเลงลูกปลานักเลง
ปลาเก๋าแน่ๆเลย
ใช่ มาฝั่งนี้ไปลูกมาฝั่งนี้ครับเดินฝั่งนี้ลูกอันนี้ปลาเก๋า
ป้าสาว
ปลาเก๋าไม่ค่อยกินนะครับ
1 2 3ยิ้มหน่อย
ไม่ค่อยมีเลยนะ
ไม่ค่อยกินมีแต่ไม่กินนี่เป็นลูกปลาปลาฉลามหรือเปล่าไปดูปลาฉลามกันไหม
อันนี้ปลาอะไรคะ
บาย
นี่ไงเนี่ยปลาฉลามนี่ไงนั่นไงนั่นไงฉลามอยู่ข้างล่าง
ปลาฉลามหัวบาด
นี่ไงฉลามไม่กินเหมือนกันมันว่ายเล่นอย่างเดียว
แต่มันอิ่ม
นี่ไงฉลามตัวใหญ่เห็นไหม ว่ายนี่ละอิ่ม
อุ้ยไปตัว ให้เต็มเลย
เดินริมริมลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกริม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 ครับเดินไปริมริมชิดริมเลย
นี่เลี้ยงหอยนะคะ หอยนางรม
โอ้ระวังหล่นเนอะ
หอยตะโคมใช่ไหม คือหอยนางรมหอยนางรม
ไม่ใช่นี่หอยนางรมธรรมดาหอยตะโคมจะตัวใหญ่มาก ไปเดินไปเลยเดินไปเดิน ไปฉลามอันนี้ก็ ไม่น่าจะกินเหมือนกันนะ
ลองดูสิ นี่อันนี้คือให้ปลาฉลาม
ฉลามนี่ไง
มาแล้วค่ะมาแล้ว
อ๋อกินกินกินเจ้านาย เอ้ยไม่ใช่ฉลามนี่อันนี้มัน ช่อนทะเล ช่อนทะเล นู่นมีตัวอื่นมากินแทน ไม่กินเหมือนกัน ไม่กินเขาไม่กินหรอกไม่กิน ดูอันนู้นอันนู้นดีกว่ามันกินแรงมากเลยปุ๊บปุ๊บเลย แม่มา
นั่นกินนะคะอันนี้เป็นพวกสัตว์ดอง
ป้าเลยจะปล่อย
ค่ะก็จะมีพวกสัตว์ หลายแบบเลยนะคะที่หายากแล้วหรือว่าไม่ค่อยมีแล้วนะคะเขาก็จะมาสตาฟใส่ขวดโหลไว้นะคะเป็นการดอง โดยวิธีของเขาอะนะคะ
วับเลย
ว้าย มันกินเร็วมากอะ
โอ้ มันเร็วมาก ดูนะมันจะจ้องมันจะจ้องพออาหารถึงปุ๊บ
ต้องให้ตัวที่กินตัวที่กินไม่ต้องให้เนาะ
โอ้ดังปั๊บเลยอ่ะ
ว้าว
ดังว่าเบยอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
ยดังปั๊บเลย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเขาแค่หนี โอ้โฉบไปเลยอ่ะโฉบปั๊บเลย อ๋อ อ๋อเนาะใช่เว้นไป เว้นไปก็จะหิวนะ เนาะเนี่ยปลาหลามไม่กินเลย
ปลาฉลามไม่ค่อยกิน เขาบอกว่ามันอิ่มแล้วนะคะ
มันอิ่มแล้วไง
คนให้เยอะ
คนให้เยอะแล้วไอ้พวกนี้กินตลอดนะปลากระพงอ่ะ
เก่งครับ
กินไม่หยุดกินเก่ง
กินได้วันค่ำ
นายกำลังทำอะไรคะเนี่ย
จะมันให้หารปลา
ให้อาหารปลาเหรอคะ
ตอนไปดูบู
เออ
ก่อนไปดู
ต้อง
ก่อนไปดู
ปูใช่
ให้หารปลา
ต้องให้อาหารปลาก่อน
น่ะต้องให้อาหารปลาก่อน
อุ้ยหมามันบิด
มันตีลังกาเลยปลาออมเยอะ
ไปดูปลาที่ตัวใหญ่ไหมคะ ที่มาให้แม่ดูหน่อยตัวใหญ่ไหมคะ
มันตีลังกาเลย ตัวใหญ่ไหมครับปลา
ให้แม่ดูหน่อยตัวใหญ่ไหม
อุ้ยเลือดอ่ะ
ไม่เป็นไร
มีเลือด
มีเลือดอ่ะ
กลัวเลือด
แต่ดีด้วยมีเบน
เลือดปลา
เห็นไหมแดดมีแดดแต่ไม่ร้อนเท่าไหร่แล้ว
มันมีเลือดอ่ะ กินด้วยอ่ะ
มาประมาณเนี้ยกำลังดีนะ4:30เนี่ย5 โมงเนี่ยกำลังดีเลย
วิ่ง
เพราะก็ปิด6 โมงใช่ไหม
อ๋อ16 โมง
ไม่ได้หรอก
มาเย็นกว่านี้ก็ไม่ได้
อุ้ยป้ามันกินหมึกว่ะ อุ้ยป้ามันกินหมึกด้วย
ตัวใหญ่กว่าลูก
ถ่ายรูปดีกว่า
อุ้ย
โอ้ยนี่ตัวใหญ่มาก อันนี้ตัวเล็กไปเลยอ่ะ กระพงขาวเล็กไปเลยนี่ตัวนี้ตัวใหญ่
เราดูฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ตัวใหญ่
วันนี้
ตัวใหญ่มาก
ขอนบ้าคน
ดูนะดูนะดูนะ ตัวใหญ่มากเลย
ไหนด้วย ขอนายมัน แกะอะไร
โอ้ยตัวเบลอเลยอ่ะ นี่ไปเลย
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว โอ้ยดังปั๊บเลยเห็นไหมดังปั๊บเลยตัวใหญ่มาก
เจ้านายเสียงปลาเหรอเนี่ยโอ้โหดังมากเลย อีกอันแล้ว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 
ให้หมดเลยลูกหมดแล้วให้เต่าเหรอให้เต่ามั่งก็ได้ปลาสงสารเต่าใช่ไหม
ไปดูเต่าอีกอ่ะ
ไปดูเต่าเต็งตรงมานู่นเลย มาไปดูเต่าอีกรอบนึงเต่าหลายตัวเนาะมันกินไม่ทันใช่ไหม เพราะมันอาหารเนี่ยเวลาเราหย่อนไปมันจมเลยไงเต่ามันก็ว่ายไม่ทัน
ใช่
อันนี้อะไร
อันนี้กระพงแดงครับ
เต่ามันว่ายช้า
นี่เต่าโตโน่อยู่นี่ เต่าตะหนูเต่ากระ มาให้เต่ากัน วางไว้หย่อนให้เต่าเลยเต่ารออยู่เห็นแม่เต่าขึ้นมารอแล้ว
เต่าตัวใหญ่ดีมากเลย
เต่ามันจะ
นี่ไง เต่าไม่บุ๊บเต่าค่อยๆกิน
เต่ามันบุ๊บ
ไอตัวใหญ่ไม่เห็นเสร็จตัวเล็ก เอาให้อีกลูกให้อีกครับตัวเล็กมาแล้วเบบี
เต่าตัวใหญ่มากใหญ่เท่าคนเลยอ่ะ
เต่ามีอายุเป็นร้อยๆปีเลยนะ เห็นแล้วเห็นแล้วตัวใหญ่เห็นแล้วไอตัวเล็กกำลงไปกินนี่เสร็จตัวเล็กไอตัวเล็กกินแล้วเห็นไหมลูก
ทันแล้ ว
ตัวเล็กกินเข้าปากไปแล้ว
เจ็ดตัวเล็ก
เสร็จตัวเล็กเลย ให้ตัวใหญ่หน่อยให้ตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่ยังไม่ได้กินเลย อันนั้นแหละตัวใหญ่ก็ต้องป้าตัวใหญ่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปดูปูกันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น กสาธิตการเลี้ยงปู ปูม้า ว่ามีสาหร่ายด้วย อันนี้คือสาหร่ายพวงองุ่นใช่ไหมเนี่ย ใช่เลยสาหร่ายพวงองุ่นน่ะ
ใช่ไหมไม่อยากกินองุ่นเหรอ
ใช่ อร่อยอร่อยอันเนี้ย
ใช่เลย อ๋อนี่คือคงเพาะให้ดูแหละ ก็คือมาจากธรรมชาตินี่แหละ
ค่ะ
ไม่อยากกินอะไร
ได้
อันนี้นะคะคือสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ
ยังกินได้
ใช่ นี่สดจากธรรมชาติเลย
นี่ เนี่ยกินแล้วมันจะแบบว่ากรุบๆอ่ะ
ใช่ อันนี้ยังลูกเล็กอยู่นะเนี่ย
เหมือนกินแมงกะพรุนเนาะ
อันนี้ยังเล็กอยู่
ค่ะเขาจะไปยำ
มันจะโตใหญ่
ป้า
ใช
ใหญ่เม็ดใหญ่กว่านี้
่
พวงองุ่นเหมือนองุ่นไหมลูก
เหมือน
เหมือนเลยเห็นไหม ถ้ามันแก่นิดนึงก็จะลูกใหญ่กว่านี้นิดนึง
ต้องอายุเท่าไหร่คะ แก่ก็ประมาณ 40
แก่ประมาณคำว่าแก่60 กว่าแล้วอ่ะก็คือแก่
อ๋อ 60 โอเค
แต่
ใช่แก่
<laughs> แก่ใช่แก่
มาดูปูกำลังวางไข่ในว้าว นี่มาดูปู
อันนี้นะคะก็เป็นปูม้ากำลังวางไข่นะคะ
นี่ปูนี่ ไข่ ที่เขารณรงค์ไม่ให้จับเวลาช่วงวางไข่ก็คือใต้ท้องมันนี่แหละก็คือไข่เยอะตัวหนึ่งก็เป็นล้านๆเยอะมาก
ไข่เยอะมากเนาะ
กินน้ำอ่ะ
หิวน้ำ อาปลาหิวน้ำไปกินน้ำกันนะ
ก็หมดแล้วนะคะ
หมดแล้ว
อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
เห็นไหมนายวางไข่
ก็ใครสนใจก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ที่ศูนย์อะไรเนี่ย ศูนย์พัฒนา คุ้งกระเบนนะคะ
อ่าพุงกระเบน ใช่เหรอ
บ๊ายบาย
ใช่พุงกระอ่า
ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ